บวรออนทัวร์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่ชุมชนบ้านโศกแมว ตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ด้านภาษา
ซอยสมองบัดเขียนแต้ม ให้มาแนมน้ำคาง
และพิธีกรรมการเหยา ที่สำคัญคือการย้อมผ้าสมุนไพรค่ะ ชุมชนบ้านโศกแมวเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกๆฝ่าย ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน ราชการ รวมพลังหล่อหลอมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการพัฒนาชุมชนคุณธรรมบ้านโศกแมว จนเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก่อเกิดแหล่งท่องเที่ยวที่น่าเยี่ยมชม ทั้งวัฒนธรรม ประเพณี ภาษา ชนเผ่า และแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติค่ะ ชุมชนบ้านโศกแมว เมื่อมีกิจกรรมต่างๆ ก็จะมาจัดที่วัดโคกสว่าง วัดโคกสว่างจะมีศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม
กินมือแต่งเอาเพียว ไทยภาษาขาวากะลอ ส่วนว่าแม่พ่อ ภาษาขาวาเบอาบัว คือแสงของเมียอดีตจะไหลสลอ ถ้าไหลสลอกะนำ
และเป็นการจัดการแสดงพิธีเหยา ที่เป็นตำนานให้กับแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยี่ยมชมค่ะ
ไอ้ฉันเทียนเพื่อนเก่ามาใส่แพงเอ่ยมาหา โอ้ยแพงเอ้ยฉันยัง อาเลืออาเลือนึกว่า ที่มันเลือกควายเนาะ
ส่วนศาลาของวัดก็จะมีภาพวาดบนผนังเพดาน เล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชุมชนบ้านโศกแมว ยังมีการย้อมผ้าสมุนไพรที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้ มีทั้งการทอผ้า และจักสานหมวกที่ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติของหมู่บ้านนี้เลยล่ะค่ะ และที่นี่ยังมีโฮมสเตย์หลากหลายรูปแบบให้เราได้นอนพักผ่อน ใครได้มาแล้วจะได้ชมวิถีชีวิตของชุมชนบ้านโศกแมวอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ สำหรับชุมชนบ้านโศกแมวนั้น เป็นชุมชนที่เงียบสงบเรียบง่าย เหมาะสำหรับทุกท่านที่จะมาเยี่ยมชมสัมผัสบรรยากาศที่นี่ ชุมชนบ้านโศกแมวยังรอทุกท่านอยู่ค่ะ